ร้านยีนลีวายเชียงราย สวัสดีค่ะ วันนี้มีงาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ งานฟอกมานำเสนอนะคะ น้องตัวแรกนะ ตัวนี้รหัส หนึ่งสามสองหนึ่งสี่ เอวสามสิบสี่ นะคะ ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา แปดจุดแปด น้องตัวนี้เป็นลักษณะผ้าเส้นนะคุณพี่งาน ห้าศูนย์หนึ่ง มาดูงานด้านหน้าแบบเต็มตัวค่ะคุณพี่ ตัวนี้ปลายขาอยู่ครบอยู่เต็มทั้งสองข้าง เป็นกระดุมเงิน ห้า เม็ดนะคะ สีเข้มแบบนี้เลย เลขกระดุมจะตอกอยู่ที่ เอ ห้าเจ็ด นะคะ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูป้ายแคร์ด้านในกัน ป้ายแคร์ด้านใน Made in เกาหลีค่ะคุณพี่ ป้ายแคร์จะมีความเลือนลางมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ผ่านการซักการใช้งานมามานะคะ สแตมป์มีครบค่ะ ตัวนี้นะคะ สีเข้มๆงานด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะคะ และงานด้านหลังค่ะ ตัวนี้เป้าเต็มเป้าแน่นเลยนะคุณพี่ เอวสามสิบสี่นะคะ ตัวแรก ตัวที่สองนะคะ น้องตัวนี้ ตัวนี้รหัส หนึ่งสามสองสองแปด เอวสามสิบสี่ ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบสี่ ปลายขา แปดจุดสอง เนื้อผ้าหนาแตกทราย ป้ายแถบ R นะคะ น้องตัวนี้นะ มีป้ายแถบ R ตรงนี้ ป้ายประเก็นงาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ งานด้านหน้าแบบเต็มตัวป้ายค่ะ น้องตัวนี้เดิมๆ ไม่ตัดไม่แต่งตรงปลายขานะ เป็นเนื้อผ้าหนาแตกทรายกระดุมเงิน ห้า เม็ดแบบนี้นะคะ คุณพี่ เลขกระดุมน้องจะตอกอยู่ที่ ห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ คุณพี่เลขกระดุม ป้ายแคร์ด้านใน Made in ยู เอส เอ นะคะ คุณพี่ตัวนี้น้องเป็นงาน ยู เอส เอ ค่ะ ป้ายแคร์ด้านในนะ งานด้านหน้าแบบเต็มตัวสวยเลยคุณพี่น้องตัวนี้นะคะ รางสวยรางชัด งานเมกานะคะ คุณพี่ และงานด้านหลังนะคะ คุณพี่น้องตัวนี้จะมีเป้านะคะ คุณพี่น้องตัวนี้เป้าจะมีรอยแบบนี้ จะมีรอยถลอกตรงนี้ นะหนึ่งจุดนะคุณพี่ ตรงเป้าน้องนะคะ ขอคนที่รับได้ละกันนะ เป็นงานฟอกนะคะ คุณพี่ตัวนี้นะ ต่อไปเรามาต่อตัวที่สามกันค่ะ ตัวที่สามนะคะ น้องตัวนี้รหัส หนึ่งสามสองสี่เก้า เอวสามสิบห้า ยาวทั้งตัวจะอยู่ที่ สี่สิบสอง ปลายขาแปด เป็นเนื้อผ้าหนาแตกทราย สียีนฟอกนะคะ น้องตัวนี้งานด้านหน้าแบบเต็มตัวอ่ะสียีนอ่อนแบบนี้เลยคุณพี่ น้องตัวนี้จะเป็นงานเซิร์นนิดหน่อยนะ ปลายขาอยู่ครบอยู่เต็มทั้งสองข้าง รางสวยเลยคุณพี่ น้องตัวนี้กระดุมเงินห้าเม็ดนะคะ ดูกระดุม น้องตัวนี้กระดุมเงินห้าเม็ดค่ะคุณพี่ เลขกระดุมจะตอกอยู่ที่เลขกระดุมน้องนะคะ ตอกอยู่ที่ สี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ คุณพี่ดูตรงป้ายแคร์ด้านในได้เลยนะ ตรงเลขกระดุมด้านหน้ามองไม่ค่อยชัดนะคุณพี่ น้องตัวนี้ made in Mexico นะคะ ให้ดูเลยเลขกระดุมตัวนี้จะมีความเลือนลางนะ มองจะไม่เห็นนะ งานด้านหน้าแบบเต็มตัว สวยเลยคุณพี่น้องตัวนี้เอวสามสิบห้านะคะ งานด้านหลังน้องจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตัวนี้เป้าเต็มเป้าแน่นนะ ปลายขาครบเต็มทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวที่สามนะคุณพี่ ต่อไปน้องตัวที่สี่นะ น้องตัวที่สี่ค่ะคุณพี่ แนะนำเป็นน้องตัวนี้นะคะ รหัส หนึ่งสามสองหกหนึ่ง เอวสามสิบเอ็ดค่ะ ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า ปลายขา เจ็ดจุดห้า นะคะ น้องตัวนี้เป็นปลายขากระบอกเล็กนะ สีสวยนะคะ คุณพี่เป็นเนื้อผ้าหนาแตกซ้ายมาดูงานด้านหน้าแบบเต็มตัวกันนะคะ ตัวนี้รางสวยรางชัดมากคุณพี่ ปลายขาเดิมๆครบเต็มทั้งสองข้าง ตัวนี้จะเป็นกระดุมเงิน ห้า เม็ดนะคุณพี่ดูตรงนี้ กระดุมเงิน ห้า เม็ดแบบนี้นะคะ เลขกระดุมน้องจะตอกอยู่ที่ สี่เก้าเก้าหก นะคุณพี่ เลขกระดุมชัดไหมเอ่ย โอเค น้องตัวนี้ป้ายแคบินนะคะ เลขกระดุมตอกอยู่ที่ สี่เก้าเก้าหก นะ งานด้านหน้าแบบเต็มตัวนะคะ คุณพี่ และงานด้านหลังนะคุณพี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ป้ายค่ะครบเต็มทั้งสองข้างเลย คุณพี่ตัวนี้สวยมากเป็นเนื้อผ้าหนาแตกทรายขอคนที่รับน้องตัวนี้ได้นะ น้องตัวนี้จะมีตำหนิ เป้าน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณพี่ปะมานะ แก้ไขตรงเป้ามาแบบนี้นะคะหนึ่งจุดนะ โดยรวมสวยเลยนะคะ คุณพี่น้องตัวนี้นะ ต่อไปเรามาต่อตัวที่ห้ากันค่ะ คุณพี่ ตัวที่ห้าน้องตัวนี้นะคะ หนึ่งสามสองสี่ห้า เอวสามสิบสามนะคะ ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบสอง ปลายขา เจ็ดจุดห้า เป็นเนื้อผ้าหนาแตกทราย งานด้านหน้าน้องจะเป็นแบบนี้ สกิดเซอร์ตรงเข่าทั้งสองข้างนะ คุณพี่น้องตัวนี้นะคะ รางสวยคุณพี่ตัวนี้รางสวยปลายขาเดิมๆครบเต็มสองข้าง ตัวนี้จะเป็นกระดุมเงินค่ะ คุณพี่ ห้า เม็ดแบบนี้นะต่อไปเรามาดูเลขกระดุมนะคะ คุณพี่ เลขกระดุมน้องตัวนี้จะตอกอยู่ที่ สี่หกสี่เก้า ค่ะคุณพี่ ป้ายแคร์ด้านในน้อง Made in Egypt นะคะ Made in Egypt ค่ะ ชัดเจนนะ เลขกระดุม สี่หกสี่เก้า สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณพี่ถ้าท่านใดมองตรงกระดุมไม่เห็นนะ งานด้านหน้าสวยเต็มแบบนี้เลยค่ะคุณพี่ งานด้านหลัง จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ คุณพี่น้องตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าหนาแตกทราย สียีน สียีนอ่อนค่ะคุณพี่ขาขอคนที่รับได้นะ สภาพมือสองก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะคุณพี่ น้องตัวต่อไปค่ะคุณพี่ตัวนี้ หนึ่งสามสองหกศูนย์ เอวสามสิบสองนะคะ ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขาแปด เนื้อผ้าหนาแตกทรายนะคะ คุณพี่ ป้ายประเกณฑ์ห้าศูนย์หนึ่งนะ น้องตัวนี้เป็นงานเซอร์รางสวย รางสวยรางชัดแบบนี้เลยคุณพี่ทั้งสองข้าง ดูราง รางสวยรางชัดแบบนี้เลยนะคะ ปลายขาครบเต็มสองข้างนะ จะมีร่องรอยการใช้งานตรงปลายขาแบบนี้นะคะ รางสวยเลยตัวนี้ งานด้านหน้าตัวนี้จะเป็นกระดุมเงิน ห้า เม็ดค่ะคุณพี่ กระดุมเงินห้าเม็ดนะ เลขกระดุมจะตอกอยู่ที่ สี่สามห้าห้านะคะ เลขกระดุมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะ น้องตัวนี้ Made in Haiti นะคะ เลขกระดุมตอกอยู่ที่ สี่สามแปดสี่ ค่ะ งานด้านหน้านะคะ คุณพี่จะเป็นประมาณนี้นะ ขอคนที่รับได้ชอบงานเซอร์นะคะมีงานด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นสียีนฟอกสวยมากเลยคุณพี่ปลายขาครบเต็มสองข้าง เป้าน้องก็จะมีความถลอกตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ที่เหลือคือสวยเลยคุณพี่ เอวสามสิบสอง ตัวต่อไปคุณพี่น้องตัวนี้นะคะ รหัส หนึ่งสามสองหกสอง เอวสามสิบสอง ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา เจ็ดจุดสาม เป็นผ้าหนาแตกทราย ปลายประเก็นน้องจะมีความชำรุดนะคุณพี่นี่มองไม่ค่อยเห็นป้ายตรงประเก็นจะมีความชำรุดนะคะ คุณพี่จะมีร่องรอยการใช้งานแบบนี้เพราะผ่านการซักนะคุณพี่นะ ผ่านการซักมานะคะ งานด้านหน้าแบบเต็มตัวตัวนี้สวยมากคุณพี่ รางสวยรางชัดเลย ปลายขาครบเต็มสองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมเงินนะห้าเม็ดแบบนี้ค่ะ น้องตัวนี้จะมีชุนเป้านะคะ คุณพี่แบบนี้ค่ะ ชุนเนียนค่ะ คุณพี่น้องตัวนี้นะ ขอคนที่รับได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วแบบงานเต็มตัวคือน้องสวยมากคุณพี่ ตัวนี้สวยมากค่ะ ถ้าท่านใดที่ไม่สังเกตนะ คุณพี่จะไม่ค่อยเห็นตรงนี้นะ เลขกระดุม สี่เก้าเก้าหก Made in อยู่ที่เม็กซิโกค่ะคุณพี่ Made in Mexico งานด้านหน้าแบบเต็มตัว และงานด้านหลังค่ะคุณพี่ ด้านหลังแบบเต็มตัวเป็นเนื้อผ้าหนาแตกทรายสวยมากคุณพี่น้องตัวนี้นะ ขอคนที่รับได้นะคะ ต่อไป เรามาดูตัวต่อไป น้องตัวต่อไปคุณพี่ รหัส หนึ่งสามสองห้าหก เอวสามสิบเอ็ด ยาวทั้งตัวจะอยู่ที่ สี่สิบสอง ปลายขา เจ็ดจุดห้า ป้ายประเก็นอยู่ครบนะคุณพี่ ป้ายประเก็นอยู่ครบนะคะ งานด้านหน้า น้องตัวนี้จะเป็นงานเซอร์นะคุณพี่สีตามภาพนะคะ ขอคนที่รับได้แล้วกัน น้องตัวนี้เอวสามสิบเอ็ดนะคุณพี่ ตัวนี้จะเป็นกระดุมเงินนะคะ ห้าเม็ดแบบนี้ เลขกระดุม สี่เก้าแปดห้า น้องตัวนี้ Made in Egypt ค่ะคุณพี่ ป้ายแค่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะผ่านการใช้งานนะผ่านการซักมานะคะคุณพี่ งานด้านหน้าสวยมากและงานด้านหลัง งานด้านหลังนะคะ คุณพี่โดยรวมคือสวยมากเลยนะ ปลายขาครบเต็มสองข้างนะคะ หากคุณพี่ท่านใดสนใจนะ ตัวต่อไปค่ะน้องตัวนี้รหัส หนึ่งสามสองหกสี่ เอวสามสิบสาม ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา เจ็ดจุดห้า น้องตัวนี้เป็นผ้าหนาแตกทรายนะคะ สียีนอ่อน งานฟอกแบบนี้นะคุณพี่ตัวนี้รางจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าน้องสวยเลยนะ น้องตัวนี้จะเป็นกระดุมเงินค่ะคุณพี่ห้าเม็ดนะ เดี๋ยวน้องให้ดูเป้า น้องตัวนี้จะเป็นชุนเนียนมานะคุณพี่ตรงเป้า ชุนแบบนี้นะคะ ตรงเป้านะเห็นกันไหมเอ่ย น่าจะเห็นแหละ เลขกระดุมตอกอยู่ที่ สี่เก้าแปดห้า นะคะ Made in Egypt น้องตัวนี้ Made in Egypt นะคุณพี่ดูป้ายได้เลย
อื ม
เลขกระดุม สี่เก้าแปดห้า ดูตรงนี้ได้นะคะคุณพี่ งานด้านหลัง แบบเต็มตัว จะเป็นประมาณนี้นะคุณพี่ปลายขาครบเต็มสองข้างนะคะ ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งตรงปลายขาใดๆทั้งสิ้นเลยนะ น้องตัวนี้เอวสามสิบสามงานฟอกแบบสวยมากปิดท้ายด้วยน้องตัวนี้ค่ะคุณพี่
เลยเลย
น้องตัวนี้จะเป็นสีดำนะ รหัส หนึ่งสามสองสามแปด เอวสามสิบสาม ยาวทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปด ปลายขา เจ็ดจุดสาม นะคุณพี่ น้องตัวนี้ป้ายประเก็นบินนะคะ มาดูงานด้านหน้าแบบเต็มตัวคุณพี่ ตัวนี้รางชัดเลยนะคะ ตัวนี้จะมีแบบตรงนี้นะคุณพี่จะมีชุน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 เซอร์เซอร์ตรงกระเป๋า เป็นประมาณนี้นะคุณพี่ของคนที่รับสภาพได้นะ น้องตัวนี้จะเป็นกระดุมเงินแบบนี้ค่ะคุณพี่ห้าเม็ด เลขกระดุม จะตอกอยู่ที่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ตัวนี้เป็นสีดำนะ ป้ายแคร์อยู่ครบค่ะคุณพี่ Made in Mexico นะคะ ตัวนี้ป้ายแคร์ครบ ป้ายประเก็นบินนะ เลขกระดุม สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ดูตรงนี้ได้นะคะ งานด้านหน้าแบบเต็มตัวป้ายขาครบเต็มสองข้าง งานด้านหลังคุณพี่ น้องจะมีร่องรอยตรงด้านหลัง จะมีคราบตรงนี้คุณพี่และตรงนี้ จะมีชุนๆด้านข้างตรงนี้นะคุณพี่นะ ป้ายค่ะครบเต็มสองข้างสีดำสนิทสวยเลยคุณพี่น้องตัวนี้นะ ปิดจบปิดท้ายด้วยน้องตัวนี้นะคะ หากคุณพี่ท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดเข้าโฮมมี่เขียวที่ปักขึ้นด้านล่างนะคะ หรือโทรสอบถามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ ร้านยีนลีวายเชียงรายขอบคุณค่ะโฮมมี่เขียวนะคะ น้องขออธิบายโฮมมี่เขียวนะคะ คุณพี่โฮมมี่เขียวคืออะไรโฮมมี่เขียวคือแอดไปบ้านเขียวนั่นเองค่ะคุณพี่